โอเคเราก็เปลี่ยนเป็นหัวชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยลืมแม่น้ำตัวนี้ว่าโอกับมิวเกมแฮสเตอร์กันอยังไงน,นะคะไม่เท่ากันอ่ะสินี่แล้วก็<อ>มิสเมนซินนี่นะคะสร้างบ้านสร้างบ้านชายหาดแลกอะ่ะขั้นสองเดี๋ยวเขาสร้างให้ไหมลน่ะัแลกเข้าใจไหมเนี่ยเออถึงว่าจะไปปรับอะไรหรือเปล่าไม่ไม่แต่ผมปรบับปรบับหาอะไรหลักผูปรบัปรบดูอยู่ไม่ดูเลย ไม่ทำอะไรเลยเราอยู่บ้านของคุณนิสเมซินี่ึงอย่อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะนิสิตเมซินี่ไม่พูดเลยหรอคะ เรอยากให้บ้านกำลังตั้งใจในการสร้างบ้านเราก็เปลี่ยนจากหัวแมวมาเป็นหัวชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะกูพูดอะไรนะกะูพูดเยอะไงพูดบูดบูดเอออันนี้เราจะไม่เกี่ยวข้องด้วยเราจะดูอย่างนี้เราจะไม่พูดแล้วเียว <Yeah. S 1> เดี๋ยวสร้างบ้านให้อบมาใหม่กูบอกแล้วไงว่าแแบบนี้กูเป็นคนเจ้าของ มมติว่ามึงปิดตัวนี้ใช่ไหมล้วกูจะเล่นโทรศัพท์กูกูก็จะสร้างบ้านของดูใช่ไหมแล้วมึงเยี่ยนี่หน่อยดิโอ้ยเดี๋ยวจะบูให้อยู่เฮ้ยบูด้วยนะมึงไม่ต้องบูมึงไม่ต้อมครัพูดจริงเหรอกระขุดขุดขุดสร้างบ้านสวยยังไงน้องมิสเมนี่ สามมาสวยตูวมแม่สมสะะมาสวยเลยนะคะบังมาอะไรกเป็นล้วเนี่ยอันนี้เคยดูผดูกเหอ้เย่ คลิปนี้เราจะไม่ห้องเกี่ยวด้วยนะคะเราจะไม่พูดเพราะว่าซินนี่นี่คือเซอร์หมูคุณซินนี่นะคะผิดหมดทำไมวะอี่พีไม่ลงแชร์แน่เลยพี่มันจะสร้างท้ามใต้น้ำเหรอซินนี่ เขางมเต้าน้ำสร้างอไรวะท่าน้ำใช่ไหมใช่ไหม,มสร้างห้องนอนใต้น้ำเองเดี๋ยวเขาทำให้ไหมนี่จะได้เล่นเพราะว่าเขาชิงหนังโทรศัพท์ไปแล้วแหลกอะไรก็ไม่ว่าเพราะว่ากูาาาชินอย่าไหลอีสัตว์ ไม่ในดาวนะกูบอกว่าน้ำครัวทิกก็มาแล้วนะคะทำทำเป็นทำเป็นแบบเป็นเป็นเป็นแก้วแล้วก็ทำเป็นโดมใช่ไหมใช่ไหมอเออบย่างนั้นก็จบสีเนาะ น,น่าจะมีกระจกมีกระจกสีกูนี่ชอบเลยเออเหมือนกันเอาเปทั้งสีดําสีชมพูเนาะเอาเป็นักสีชมพูสลับเหลืองกูว่าสวยแจ่มอะแจ่มเลยแต่ต้องรอ58อะ58นี่เหรอไม่รู้เออใน56เนคนฮนบอกว่าไปไปโลกกาเดียนได้แต่วแต่เขาลองทำประตูกาเดียนแล้วครับทำไม่ได้ไปไม่ได้ คุณครูมาแล้วอะ่ะคุณใช้เราเลยขอบคุณครูพอดีค่ะจบจบคลิปแล้วไหมคุณครูนี่กินเลยกินเลยก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเ <A 5 S 2> อ๊ห้าอะ <ๆ S 2> ไรกับปา้าคนนั้นสวัสดีค่ะ